ชวนพี่คริสเล่นเกมกันบ้าง
โอ้ครับผม
กับ ที เอ็ม ซี Game มาเลย ระหว่างนี้นะฮะ ขออนุญาตแจ้งคุณผู้ชมหน่อยนะฮะ ขออนุญาตเปลี่ยนแฮชแท็กใช่ไหมเป็นแฮชแท็ก ที เอ็ม ซี Live X Kiss อ่า Fill My Heart เลยนะครับ เอาอ่าเขาเรียกว่า
อ๋อ
underscore ออก
เอา underscore ออกด้วยเหรอฮะ
ใช่เลยใช่เลยเพราะว่าจะได้รวบรวม
ครับ
moment ในแต่ละ อี พี ได้แบบว่าสนุกสนานพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเกมแรกของเราชื่อว่าเติมเธอ
ครับ
เอ็ม วี
อืม
ซึ่งผมก็คิดอยู่ในใจว่าเราจะชวนพี่คริสยืนทำไม เพราะต้องนั่งนะฮะ
ครับ อ๋อพอพอมาเล่นเกมปุ๊บมันต้องแบบนะปกติปกติอ่า
ขอโทษ อ๋อ ขอโทษพี่คริสนะ
อ๋อเป็นเกมนั่งชิลมากครับได้เลยครับผม
กติกาของเราพี่คริสครับเราจะมีพี่คริสเคยเล่นเกมจับผิดภาพไหม
ครับ เคยครับ
อ่าคราวนี้เราจะมาจับผิดภาพจากมิวสิกวิดีโอของพี่เลย
ครับผม
วิธีการคือเราจะมีภาพ A กับภาพ B เดี๋ยวจะขึ้นบนจอนี้ด้วย แล้วก็ขึ้นบนจอนี้ให้พี่คริสได้ดู
อ่า โอเค
วิธีการก็คือพี่คริสต้องทายให้ถูกภายในรูปละ สามสิบ วิ
รูปละสามสิบวิ
มีทั้งหมดหก รูปสามสิบ
โอเค
วิเนี่ยพี่มีเวลาคิดว่าพี่ชอบอ่ะพี่ว่า A หรือ B เป็น original อ่าถ้าทายถูกเนี่ย ขอแค่กี่ภาพพี่ เอา สามในหก
โอเคครับ
พี่ผ่านเลย
โอเค
อ่า
ผมมันต้องยากแน่เลยอ่ะ
เดี๋ยวลองดูก่อนอ่าพร้อมไหมพี่
ในหกเนี่ย โอเค ได้เลยครับ
ถ้าพร้อมแล้ว ภาพแรกมาเลยครับ นี่
ฮะ
A หรือ B ครับ
เอาจริงไหมเหมือน A กับ B เป็นภาพเดียวกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วตอนเนี้ยเหมือนมันเรียงมาเป็นภาพเดียวกันเลย
ไม่เหมือนมีจุดเหมือนไอ้มีจุดต่างอยู่พี่คริส
อันไหนคือ original อันไหนคือไม่ใช่อย่างเงี้ยเหรอ
เอาแค่ original เลยที่อยู่ในมิวสิกวิดีโอพี่
อ๋อมันก็ต้อง B สิฮะไอ้ชมพูคืออะไรครับเนี่ย
เออเดี๋ยวป้ายไฟไง
อ้าวไม่มีฮะไม่มีไม่มี
พี่คริสจำได้
ตอนถ่ายไม่เคยเห็น
เออเขาไม่เคยเห็นนะเขายืนยันเลย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเลือก A แล้วพี่เนาะ
และไม่ B B ฮะ
ไม่เอาภาพออก
อ๋อเอาภาพที่ใช่คือ A
โอเค
ภาพที่ B ไม่ใช่
พี่คริสตัดสินใจเป็นภาพ A ครับ Original และภาพ
ครับ
A เป็นคำตอบที่ที่ถูกต้อง
โอเค ครับผม
ไม่มีใครเหรอที่ไปเอาเอ่อโค้ด ยู ไอ เอ ไอ ไว้ตรงนั้นนะพี่
เออมันมันไม่ได้ดูเหมือนป้ายไฟอะไรเลยมันดูเหมือนเป็นแบบภาษา C อะฮะ
เออ
ครับ
เออเหมือนคนเรียนเว็บมาแล้วก็มาโชว์อ่ะเออเมื่อกี้อาจจะ
เออ ครับ
basic เดี๋ยวขยับไปเรื่อยๆ
ได้ครับ
ขอดูภาพที่สองครับ มาฮะ
ฮะเฮ้ยมันต่างกันไงวะ
เอาแล้วต้องลุกแล้ว เหลือ ยี่สิบวิครับ ค่อยๆคิดก่อน
อ๋อมันต่างกันที่สี
ใช่อ่า
เออผมตอบ B ครับมันไม่มีสีเขียวแน่
เฮ้ยพี่ อ่ะ หยุดเวลาก่อน แต่ว่าพี่เลือก B นะ
ๆเลือกเลือก B B คือภาพที่ถูกต้อง
B คือถูกต้อง เพราะว่าเขาไม่คุ้นสีเขียว
ผมไม่คุ้นสีเขียว
อ๋อ โอเค แต่พี่คริสหันหน้าเข้าอยู่นี่ พี่คริสจะมองเห็นข้างหลังได้ไง
อ่าตอนเดินมาถ่ายผมหันหลังก่อนนะฮะ
อ๋อ
ใช่ผมพอจำได้ว่ามันส่วนใหญ่มันจะเป็นสีชมพู
เออ
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่คริสเลือก B นะฮะ
B ครับ
และ B เป็นคำตอบที่ ที่ ถูกต้อ
คือเอาจริงผมเล่นเกมพวกนี้ไม่เก่งเลยนะฮะใช่กว่าผมจะหาได้ว่ามันต่างกันยังไงผมยังใช้เวลาเลยนะครับ
ง เฮ้ย
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรพี่คริสมีสามสิบวิไง
โอเค โอเค
อ่ามีไม่มีสีเขียวจริง Executive Producer บอกเองเลย
โอเค ครับ
อ่ามาดูภาพที่สามครับ อันนี้แหละ ลุกได้เลยพี่คริสอ่ะผมให้พี่ลุกดูเลย
มันต่างกันยังไงอะ
สามสิบวิครับอ่ะ
ต่างกันที่อะไรอะ
โอ้โห ทุกอย่างเหมือนกันหมดเนาะ
เออมันเหมือนกันหมดไปเลยอะ
พี่ดูจริงๆว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะถือไม่เหมือนกันพี่อ่ะไม่ให้
ใครถืออะไรอ่ะ
เอาแล้ว
ก็มีกล้องกับดอกไม้ที่
เออ
ที่เหลือก็ไม่ได้มีใครถืออะไรนะ
แล้วกล้องกับดอกไม้นี่มันเหมือนกันไหมพี่ซ้ายกับขวา
ทำไมผมรู้สึกว่ามันเหมือนกันอ่ะ มันเหมือนกันที่อะไรอ่ะ
<laughs> และและหนึ่งหมดเวลาครับพี่คริสครับพี่คริสต้องเลือกฮะ
เฮ้ย เฮ้ยผมยังไม่เห็นความแตกต่างเลยอ่ะ
เฮ้ย ข้างหลังดูข้างหลังดูก่อนพี่อ่ะพี่ดูข้างหลังก่อน อ่ะ ตอนเนี้ยผมใบ้ให้ว่ามันอยู่ที่ เขาเรียกว่าสิ่งของที่คนจับนี่แหละ ต่างกัน อ่ะ
อ๋อ
โอเคพี่คิดเห็นแล้ว
โอเคผมเพิ่งเห็น
อะไรพี่
โอเคโอเคผมตอบภาพ B เฮ้ยเดี๋ยวก่อนใช่ไหม
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ผมตอบภาพ A ภาพ A ใช่ภาพเนี้ยไม่ใช่
อ่า เพราะว่าอะไรพี่
เพราะว่าสีเหลืองมันชัดเกินอ่ะ
อ๋อคิดว่าไม่มีเกสร
ไอจุดไอจุดจุดเนี้ย
เออ
มันไม่น่าจะมีนะ
ไม่น่ามี
ครับ มันมันคือเกสรเหรอฮะ
เกสร ครับผม
อ๋อพี่รู้แสดงพี่เป็นคนเติมมันใช่ไหมฮะ อ๋อ
<laughs>
โอเคโอเค ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นพี่เลือก B
เลือกอันเนี้ย
อ๋อเลือกอัน A โอเค
อันนี้
และ A เป็นคำตอบที่ ที่ ถูกต้องเฮ้ยจำได้ดี
เออ โห ตัดแปะเกินอ่ะ
อ่ะแต่แต่ไม่ใช่หน้าพี่คิดอ่ะ
มันไม่ต้องนึกเลยว่าไอ้ขวดไวน์นั้นมันมีจริงหรือไม่เพราะว่าดูจากมันเหมือนถ่ายกันคนละที่เนาะ
เออ
เออขวดไวน์มันสว่างมากเลยอ่ะ
เออ
เออเออเออ
เพราะฉะนั้นพี่คิดว่าไง
ครับเอาผมเลือกภาพ B อยู่แล้วฮะ
เพราะ B คือไม่มี Y
ครับ
โอเค
ใช่ครับ
เออมั่นใจเนาะ
โอ้โห โลโก้ไวน์สว่างขนาดนี้ ผมถ้าเกิดว่ามันจริงขึ้นมาผมคงต้องโทรถาม ซี จี แล้วฮะมันเกิดอะไรขึ้น ครับผม
แสดงว่าเช็คมาแล้วและ B เป็นคำตอบที่
B ครับ B
ที่ ถูกต้อง พี่คริสพี่คริสบอกว่าเล่นเกมนี้ไม่เก่งใช่ไหม
ครับ ครับ
ผมซ้อมเมื่อกี้คนเดียว
ฮะ
ลองทายดูผมคิดว่า cinematic เนี่ยคนเรามันต้องเอาไวเข้าไปสิแล้วแบบว่าไม่เคยเห็นสีแบบต่างเลยนะที่มันโดดเด่น
อ๋อไม่ได้รู้สึกแล้วฮะ
ไม่รู้รู้สึกเลยจนพี่คริสพูดอ่ะ
เช็คลองเช็คดูไหมพี่ อ๋อนี่ไงเพราะใส่แว่น
อ๋อ
แว่นมาแว่นมันเป็นเลนส์สี
อ่า
แว่นมันเป็นเลนส์สี
โอเค
มันเลยครับขอโทษครับพี่
อ่ะพี่คริสทายถูกตอนนี้หมดเลยสี่ข้อไปกันต่อที่ข้อที่ห้าฮะ
ครับ ครับ
ลูกที่ห้าครับซ้ายหรือขวาครับ A หรือ B ลูกเหมือนกันเลย
อ๋อ มันเป็นแบบว่า rotate
ใช่
มีความ rotate
ถูกต้อง
ต้อง A อยู่แล้ว
เฮ้ยเพราะอะไรฮะ
ก็ผมหันด้านนี้อ่ะ ผมไม่ได้หันด้านนี้
<laughs>
ไม่ไม่ได้หัน B แน่ๆ
เออพี่เป็นคนตอบแบบจริงใจมากเลย
ครับ ผมจำได้ว่าผมหัน A
เออ
ครับ
มั่นใจ A แน่นอนและ A เป็นคำตอบที่ที่ถูกต้องเออ
โอเค รูปขวดไวน์เยอะ อันเนี้ยยังดูแบบ เอ้ย คนไม่เคยดูมาก่อน น่าจะเอ้ย
เออ
มันได้ทั้งสองแบบ
ไม่ใช่เขาแบบว่าช่วยพี่ไงอยากให้พี่แบบเขาเรียกว่าไม่ยากเกินไป
อ่า อ๋อ ไม่ยากเกินไป
เออ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ B เนาะ
ไป A ดีกว่า
อ๋อ
A
โอเค
ดีกว่า
และ A เป็นคำตอบที่ถูกต้องอุ้ยพี่จำได้หมดเลยนะเนี่ย
โอเค ทำได้ทำได้ครับ แต่จริงๆแล้วภาพ
โอ้
A เนี่ยก็ถ่ายในห้องสมุดของมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะ
เดี๋ยวนะนี่คือ location ที่ถ่ายที่มอกรุงเทพเลยเหรอพี่
ใช่ครับ แล้วก็จริงๆ A ก็คือถ่ายในห้องสมุดเนี่ยแหละแต่ว่าก็คือต้องทำงานกันเงียบมาก
โอ้
เพราะว่ามีนักศึกษาเขาอ่านหนังสืออยู่อะไรเงี้ยครับ
อ่าโอเคนะฮะ
ใช่ แต่ถ้า B เนี่ย
เป็นไง
ห้องสมุดดูเป็นห้องสมุดแบบฮอกวอตส์นะแบบออกมาจากแบบหนังสักเรื่องหนึ่ง
ซึ่งซึ่งแบบว่าเขาเรียกว่าโอ้โหเป็นห้องสมุดในอุดมคติเลยอันเนี้ยเออเออเออเพราะฉะนั้นหกข้อตรงนี้พี่คริสตอบถูกหมดเล
ครับ ใช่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  ขอบคุณครับ
ย
เออสนุกอ่ะ สนุกแหละ